สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกๆคน มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับที่เพจกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี มาพบมาพ้อกันนะครับมื้อนี้เป็นวัน พุธที่เจ็ด กันยายนหกห้านะครับ ขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบวันพุธก็จะมี ตำลาวตำลาวนะครับพี่น้องถือว่าเปี้ยงป้าง <laughs> เปี้ยงป้างนะครับในรอบสัปดาห์ยังไม่หลุดนะครับแต่เจาะนะครับคือเราทำเม็ดเดียว เนาะนะเลขชุดเม็ดหนึ่ง ก็เลขสามตัวเม็ดหนึ่งนะครับก็ก็หลุดเนาะ นะทุกคนก็หลุดเม็ดนะเม็ดนะ ก็ลูดวิ่งเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนะใครเข้ามาแล้วนะครับฝากคนละแชร์ด้วยพี่น้องนะ แชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงให้ปังเนาะให้เฮงให้ปัง ให้เฮงให้ปังนะครับ แล้วงวดที่แล้วให้ ลาวน่าจะเป็นหนึ่งเนาะวิ่งรูดหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าออกหนึ่งสี่ งวดก่อนให้ ห้า ห้าอะไรห้าสอง ห้าสามห้าสี่ออกห้าสองประมาณนั้นนะหลุดหลุด ทีละเม็ดนะครับก็ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะให้เม็ดเดียวเหมือนเดิมนะตัวเจาะอาจจะมีการข้ามนะครับก็ ฝากคนละแชร์นะครับทุกคนนะ คนละแชร์นะวันนี้ยังไม่ได้ลงแนวทางใดๆไม่ว่าจะเป็นฮานอย นะครับไม่ได้ลงจะไม่ลงด้วย เพราะนั้นจะให้ทางไลฟ์สดนะครับนะลงในกลุ่มไปแล้วนะ นะมืดตาบ้องๆนะครับถูกใจโพสต์นิดหนึ่งก็ไม่ถูกใจเนาะอืมมันเป็นอะไรรอรับอย่างเดียวนะก็จะงดลงอยู่สักสามวันนะครับ นะงดลงสามวันเมื่อวานนะครับให้ฮานอยหก ให้ฮานอยหกฮานอยหกนะครับเมื่อวานหกก็จะมาอยู่ที่ปกติและ วี ไอ พี นะอาจารย์ก็จะบอกอยู่ตลอดเวลานะสูตรของอาจารย์นะครับ เน้นปกติและ วี ไอ พี เมื่อวานนะมาบนล่างนะหกแบบบนล่างและ วี ไอ พี มาล่างนะครับสำหรับหกนะวันนี้เป็นตัวไหนนะครับ นะก็เดี๋ยวจะได้ให้กันตรงนี้นะครับสำหรับฮานอย ทักทายกันพี่น้องภาพชัดเสียงชัดว่าฝนนะครับฝนฝนตก สบายดีเด้อพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ผู้ใดว่างก็เขามาเบิ่งแนวทางบ้านเฮานะครับตำลาวตำลาว แล้วก็แถมฮานอย นะรัฐบาลไทยนะครับครั้งที่แล้วก็ ให้ตัวฟันนะครับใครตามนะ สำหรับรัฐบาลนะครับตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยตัวตัวฟันนะครับนะวิ่งเนี่ย ไม่ทำให้ผิดหวังยังไม่หลุดนะครับเลขวิ่งจะมาหลักสิบหลัก หน่วยหลักร้อยนะครับ ได้ตังค์นะครับไม่จำเป็นจะว่าเลขอั้นไม่อั้นนะไม่จำเป็นจะว่าซื้อกลับไม่กลับ งวดที่แล้วฟันฟันสองเนาะฟันสองน่าจะมาหลักหน่วย มามาทุกครั้งนะตัวฟันที่อาจารย์ฟันนะครับแต่มันอยู่ที่เราจะตับจับ จับคู่ผิดเท่านั้นนะครับคือความไม่ไม่ชอบนะครับ เขียนไปแล้วเลยคือความไม่ชอบด้วยนะไม่ชอบสามสามนั้นเป็นเลขที่ออกยาก ที่ได้ได้มาบนล่างเลยนะครับแล้วก็มาตัวเดิมนะตัวเดิม นะวันนี้เป็นตัวไหนแต่ ก็ให้ไปแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ไม่เน้นนะก็คือคนจะไม่รู้เพราะยังไม่ได้ให้เลขสามตัวนะครับอ่ะ ไม่ได้ให้เลขสามตัวก็เลยเลยไม่รู้นะครับนะทักทายกันนะครับพี่น้องนะดูแถวใดภาพเป็นยังไงเนาะสวัสดีครับคุณลุงนภาคุณเล็กเล็ก ภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงครับคุณนัน ริกราคุณจารุวรรณนะคุณจารุณี นะคุณไพศรีหรือเปล่าเนาะเป็นมาจากพี่น้องสปป.ลาวเนาะตัวหนังสือในการอ่าน ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อครับมันเป็นตัวหนังสือแบบ แบบ พี่น้องนะทางลาวเนาะนะมันเป็นมันเท่ากับเป็นเป็นงอกๆแงกๆนะนะเป็นคอมๆนะครับนะ สวัสดีครับคุณสิริพรคุณสุทรีเนาะอ๋อมีแต่ภาษาอังกฤษเลยสื่อเนาะ นะ คุณศรีนวลนะครับคุณแม่ปุ๋ยแม่ปุ้ยคุณดวงตาคุณผุษดีคุณ ดาวจอยนะคุณนิดนะ ภาพ มีเนาะแต่เสียงเนาะวันนี้ใส่ไมค์น่าน่าน่าจะเข้าน่าจะชัดอยู่เนาะ นะชัดชัดเนาะโอเค ขอให้มีเสียงเนาะนะภาพอาจจะเบลอไม่เป็นไรขอให้ ให้ฟังเสียงรู้เรื่องก็ยังดีนะครับนะบางคน ประสาทตาไม่ดีอาจจะสายตาสั้นยาวแต่ขอให้มีเสียงก็ยังโอเคเนาะ นะครับเพราะนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ การสื่อสารจะสำเร็จผลระหว่างผู้สื่อผู้รับนะครับเข้าใจความหมายตรงกันนะ ทั้งอวัจนภาษาวัจนภาษาก็ว่ากันไปนะอันนั้นก็เข้าใจให้มันตรงกันนะครับ โอเคเนาะ รัฐบาลชอบนะครับ คุณสมจิต นะครับคุณสมจิตว่าสวัสดีค่ะ ชอบศูนย์รัฐบาลแต่เด่นศูนย์อะไร ฟันให้ไปแล้วนะทุกตัวนั่นแหละนะแต่ยังไม่ได้บอก <laughs> นะฟังวันนี้เดี๋ยวจะบอกนะถ้าอาจารย์ให้เลขสามตัวทุกคนก็ต้องดูสิว่าเลขนะเพราะว่าเลขท้ายเลขสามตัวก็คือคือตัวตัวตัวเด่นถูกไหมเออ วันนั้นก็ อาจารย์บอกว่าจูกำหนดการวัน วันที่เก้าเดือนเก้านะครับวันที่เก้าเดือนเก้าน่าจะเป็นวันศุกร์นะ วันที่เก้าเดือนเก้าวันศุกร์นะเลิกดียามดีลอตเตอรี่นะครับซื้อมายัง เขามา ส่ง วันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสวันศุกร์ นะครับไม่อยากจะซื้อเดี๋ยวมันจะชนกันเพราะสั่งไปก็ อย่างละยี่สิบ สิบยี่สิบใบชุดห้าห้าใบนะ นะครับชุดห้าใบเผื่อได้มีโชคใส่ วันเกิดตัวเองนี่นะนะครับอ่า พิมพ์รัฐบาลเนาะ เนี่ยว่าวิ่งตัวไหนฟันตัวไหน ใครตามนะครับตัวฟันเนี่ย คำว่าฟันที่อาจารย์ฟันเป็นบนนะ <laughs> แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เป็นบนเป็นล่างมาได้หมดนะครับนะ รัฐบาลไทยนะครับประจำวัน ศุกร์ที่ สิบหก กันยานะครับหวยออกวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะวันศุกร์ที่สิบหกกันยายน แรมหกค่ำเดือนสิบนะครับ นะงวดต่อไป นะครับก็จะออกวันเสาร์นู่น <laughs> อาจารย์รู้หมดเลยนะในสมองแล้วนะตุลาน่าจะเป็นวันเสาร์ขึ้น หกค่ำเดือนสิบเอ็ดรู้ไปอีกแล้ว <laughs> มันอยู่ใน guideline แล้วนะครับมันอยู่ใน guideline เพราะเดือนกันยามันมีสามสิบวันเนาะเราก็มันก็จะรู้ นะ เดี๋ยวจะให้เน้นเป็นสองหางนี้ก่อน <laughs> อ่ะ ลอตเตอรี่นะ จริงๆแล้วอาจารย์ไม่เคยซื้อน้อยนะครับลอตเตอรี่เนี่ยนะ ไม่ไม่สนับสนุนให้ซื้อใบเดียวฟังนะครับลอตเตอรี่ไม่สนับสนุนให้ซื้อใบหนึ่งสองใบมันไม่คุ้ม นะคือเรามองสี่สองตัวเนี่ยนะสองตัวล่างเนี่ย ถ้าสองตัวมันรางวัลละสองพันถูกไหมครับ รางวัลละสองพันเราไปขึ้นเงินได้พันกว่าบาทถูกไหมใบละร้อยเนี่ย อ่ะรัฐบาลไทยเนาะ งวดที่แล้วฟันสองนะ งวดนี้ ฟันตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ในเครื่องนี้ก่อน ทุกคนพิมพ์ให้หน่อยมันไม่ขึ้น ฟันศูนย์นะครับฟันศูนย์นะงวดนี้ฟันศูนย์ นะครับฟันศูนย์ นะ นะครับเหมาะสำหรับวิ่งนะครับทุกคนนะวิ่งนะ นะเห็นเนาะ เดี๋ยวบอกบอกให้ดูตัวนี้ เพราะเมื่อกี้ยังไม่ให้เลขสามตัว อันนี้ยังไม่พอนะฮะให้ดูสองสองหางเนาะ อันนี้ได้หางละห้าใบก่อนเพราะว่า น่าจะได้เยอะอยู่เพราะว่าเขา จะไป สนามบินน้ำนะครับในพรุ่งนี้นะ เขาจะเอามาให้เพราะมาขายมีแต่สองใบ <laughs> แต่ถ้าสองใบอาจารย์ไม่ซื้อนะบอกนะมันไม่คุ้ม นะสองใบมันมีอยู่ที่สองชุดอาจารย์ไม่เอานะครับ เขาก็จะไปเอาที่สนามบินน้ำมาให้นะ อย่างนี้ให้ดูสองหาง ประมาณนั้น พอมองออกเนาะ แต่เลขสามตัวเดี๋ยวค่อยดูนะครับก็ให้ดูแต่อันนี้ไม่ใช่หลักร้อยของมันนะ แต่คือเราหาโฟกัสที่เลขสองตัวนะครับนะประมาณนี้แหละ นะลองเอาไปหา ซื้อฉลากดูนะครับ ใครชอบวิ่งก็วิ่งเลยนะครับใครเห็นเลขอาจารย์ตั้งแต่ปีใหม่ที่อาจารย์ฟันเนี่ย นะใครที่ติดตามอาจารย์ นะเข้าตลอดนะครับที่ฟันเนี่ยฟันบนเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ยมา หลักไหนเราได้หมดนะครับยังไม่เคยหลุดนะตัวฟันเนี่ยนอกจากอาจารย์จับจับผิดเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันที่ฟันสอง นะจะชอบสองศูนย์กับสองสี่นะสองสามไม่ชอบทำไว้แหละ แล้วไม่ชอบเลยมาคิดว่าที่สองสี่นะตีตีใส่องค์ประกอบการเมืองเนาะ นายกนะที่เขาตี นะครับครบกำหนดแปดปีวันที่ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ชอบสาศูนย์เนี่ย นะ ประวิตรเนาะรักษาการเป็นนายกที่สามสิบหรือเปล่าก็เลยมามาตัด ชอบเอาเป็นศูนย์ เลยไม่ยังไงไม่เอาไม่ได้เอาสูตรนะเพราะว่ามันเป็นสัญจรก็เลยขอเป็นกรณีศึกษา นะครับเพราะนั้นฟันตัวฟันเนี้ยนะเอาไปวิ่งเอาเนาะนะครับทุกคนวิ่งวิ่ง แน่นอนชัวร์ยังไงมา อ่ะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในวัน ศุกร์นะเดี๋ยววันศุกร์ก็จะมาให้ชุด ชุดเต็มนะครับชุดสามตัวนะครับรอรอ รอติดตามเนาะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะในวันศุกร์เนาะนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆ